สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ
สวัสดีด้วยครับ
ผมอาจารย์นะครับท่านอาจารย์ดมเรียกสั้นๆก็พ่อดม
อะไรมันไอ้แต่มันเมื่อวานนี้
อ้าวเหรอ
วันนี้ เรียกอาจารย์ได้
อ๋อได้
เวลาเรียกแหมอลมเนี่ยมันยังไงไม่รู้ ฮะ
นี่เมื่อคืนเป็นยักษ์ น้อยใจมากไม่มีเพชร
เอาเถอะ
พ
อยากจะรู้
อวันนี้มาเป็นมาม่า เลยเป็นหม่อง เพชรก็ยังไม่มีดันติดพลอยมากลายเป็นหม่องติดพลอย
เอาก็เอาเขาก็เล่นไม่ได้นะ นี่ที่มาเล่นวันนี้ที่รับมาเล่นหมากรุกเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
เพราะว่าคิดว่าถ้าเล่นเป็น คนแข่งด้วยเป็นผู้หญิงฉันเลิกเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
นะ
ทำไม
ก็เคยเล่นกับผู้หญิงนะสิ
แล้วเป็นยังไง
เอาเวลาเล่นหมากรุกมันก็ต้องมีลุกเขาก็ลุกมันก็บอกว่าลุกไม่กลัวกลัวไม่ลุก
อ๋อ
เราก็เลยไม่กล้าเล่น
กลัวจะไม่ลุกกลัวจะไม่ได้ลุกว่างั้น
กลัวจะไม่ได้ลุกไปกับเขาสิ
โอ้โห
แล้วนี่
อ๋อ
ท่านพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว
อะไร
พร้อมตั้งนานแล้วครับผมเนี่ย แล้วทัพท่านล่ะ
อย่างนั้น พอมาแล้วนี่มาตั้งนี่มันมารออยู่ตรงนี้แล้ว
แน่ใจ
แน่ใจ
เดี๋ยว test ก่อน ขอ test กองเชียร์ก่อน
อ้าวได้
เอาฝั่งนี้นะ
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้
เอาอย่างนั้นนะ
เอาตั้งแต่นี้เลยนะ
ตั้งแต่ตรงนี้ของฉันนะ
อันนี้ของผม
ได้ เอาว่ามา
คนแรกเลยครับนักศึกษาช่วยเชียร์ทัพผมหน่อยทัพไทย ช่วยปิดเว็บให้หน่อย